เอาอีกแล้วพี่เล ก็ไหนบอกว่าต้นไม้เต็มบ้าน แล้วทำไมยังต้องขยายพันธุ์อีกเนี่ย โธ่เอ้ย แล้วจะเอาไปเก็บไว้ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจเล่รีแลคซ์นะครับ ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการ ปลูกต้นไม้ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือไม้ผลนะครับ มาครับวันนี้ คาดว่า จะถูกใจเป็นคอนเทนต์ที่ถูกใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนที่ชอบปลูกต้นไม้เนี่ยมันอดไม่ได้ครับ เวลาที่ต้นไม้เจริญเติบโตแล้ว ขยายพันธุ์ เนี่ย ตัดชำขยายแตกกิ่ง บางคนถึงขั้นตอนได้ติดตาเป็น แต่ไม่รู้แหละเบสิกง่ายๆเลยของคนที่เลี้ยงไม้ประดับเนี่ยการตัดยอดชำใบหรือล่อรากเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์ขยายจำนวนเนี่ยทุกคนเนี่ยทำเป็น แล้วพอทำปุ๊บเนี่ย ต้นไม้ มันโตใช่ไหมครับ มันโตมันสวย ก็อดไม่ได้ที่จะต้องขยายพันธุ์ ดังนั้นวันนี้พี่เลก็จะเอาเทคนิคที่ใช้นะครับของการ มีจำนวนไม้ที่มันเยอะจนเกินไปแล้ว เอามาเป็นองค์ประกอบในการจัดสวน เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับว่า พี่เลจัดอะไรไปบ้างแล้วเป็นแบบไหน ไป สิ่งแรกที่พี่เลมองเห็นแล้วก็ค่อนข้างง่ายที่สุดนะครับ นั่นก็คือการ ชิดกำแพงริมรั้วนะครับ เหตุผลเพราะว่าต้องการที่จะเปิดทางแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการเดินเนี่ยถ้าเรามี พื้นที่ในการเดินเข้าสวนไม่รกจนเกินไป มันก็ทำให้สวนดูน่าเข้า ดังนั้นก็คือวิธีการคือ เอาไม้ที่เรามองว่า สามารถจัดสวนได้นะครับ เอามาเก็บหรือเอามาปลูกไว้ในริมรั้ววิธีการของพี่เลต้นทุนต่ำมากครับ นั่นก็คือใช้ อิฐประสานนะครับเพื่อนๆท่านใดมีอิฐแดงหรือว่าอิฐบล็อกก็สามารถกั้นขอบแบบนี้ได้นะครับ ยิ่งถ้าเราสามารถเคลียร์ให้เห็นแนวพื้นกับขอบ ที่เป็นสันขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ สวนก็จะยิ่งดู สวยงามขึ้นนะครับแล้วก็ไม้ยกตัวอย่างเลย ไม้ที่พี่เล ค่อนข้างมีเยอะนะครับ ก็คือเรื่องของกวักนะครับ กวักมรกต ที่ เอาไป ชำใบไว้ชำก้านไว้นี่ครับ พี่เลก็จะเอามาปลูก เราจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ย หน่อที่แทงออกมานี่เห็นไหมฮะ ใบหลักเขาเนี่ย ลายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ด่างไม่สวยเท่าไหร่แต่พอหน่อออกมานะครับ นี่ให้ดูจ่าๆเลย โอ้โหลายสวยงามมากเลย แต่ไม่ใช่ว่าจะได้แบบนี้ทุกใบทุกหน่อนะครับ เพราะว่าการชำใบเนี่ยอย่างต้นเนี้ย เขียวปีเลย แสดงว่าสายเลือดไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่เป็นไร ก็มองว่า เดี๋ยวอย่างน้อยเขาก็เป็นไม้ประดับได้ส่วนใบนี้ก็นี่ครับก็จะมีด่างบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ก็ถือว่าเลี้ยงไป อาจจะไม่ได้ด่างโดดเด่นอะไรมาก ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับไป นี่แหละครับวิธีการของพี่เลก็คือ ใช้ไม้ที่อยู่ในกระถางเนี่ย อาจจะมีไม้หลักก่อนนะครับไม้หลักก็คือ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นจันผานะครับ ต้นจันผาที่เป็นไม้หลัก แล้วก็ใช้ไม้ตระกูลฟิโลต่างๆเนี่ย บางต้นก็วางไว้ทั้งกระถางแบบนี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาค่อย เอามา ลงดินอีกทีหนึ่ง นะครับ หรือถ้าใครมองว่า สะดวกแบบ ใช้กระถางก็วางไว้แบบนี้ได้เลยเดี๋ยวรากเขาก็จะทะลุกระถาง ชอนชัยลงไป ในพื้นดินนี่ครับวิธีการที่ ง่ายแล้วก็ ต้นทุนต่ำ ก็คือการ รวบรวมไม้ในกระถางเนี่ยเอามาปลูกไว้ในแนวริมรั้วแบบนี้ครับ ให้ดูผลงานณปัจจุบันนะครับก็ถือว่ายังเคลียร์ได้ไม่เรียบร้อยทั้งหมดหรอกแต่ก็จะใช้เวลาในแต่ละวันช่วงวันว่างค่อยๆทำไปนี่ครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่างานสวนเนี่ยมันไม่ได้เสร็จไม่ได้จบภายในวันเดียวอาทิตย์เดียวหรือเดือนเดียว หรือปีเดียว เราสามารถปรับหรือทำไปเรื่อยๆนะครับวันนี้หวังว่า เพื่อนๆหลายคนที่เป็นลักษณะแบบพี่เลก็อาจจะได้ไอเดียเอาไปปรับประยุกต์หรือว่าแต่งสวนของตัวเองนะครับ เป็นกำลังใจให้เจเลรีแลกง่ายๆโดยการกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็ Subscribe ติดตามกันนะครับโอเค ขอบคุณมากๆขอให้ปีใหม่นี้สงกรานต์นี้เดินทางปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูผึ้งสักหน่อย ว้าว ผึ้งหลวง บ๊ายบาย